สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดของแอดหนึ่งวันนะครับ ก็ อากาศช่วงนี้ผ่านหน้าฝนมาก็จะมีเรื่องของราเนาะ ส่วนใหญ่อาจจะเจอในเรื่องของราที่มันกินจากด้านล่างของกระถางนะครับ กินระบบราก นี่สังเกตได้เลยว่าใบมันจะเหลืองๆนะครับ ไม่สดใสเลยเนาะ แอดก็เลยทำการแช่เพื่อความปลอดภัยนะครับ ส่วนใหญ่ยาที่เป็นเคมีอ่ะ เราจะไม่อยากให้สัมผัสโดนมือเยอะแอดจะใช้วิธีนี้นะครับ แช่ประมาณสัก พักใหญ่ๆให้น้ำยามันเข้านะครับ แล้วก็ยกกระถาง ก็จะปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงแล้วก็ ตัวตัวผู้ใช้เองด้วยนะครับ มีปากกาดาวของแอดเนี่ยครับใบมันจะ ออกเหลืองๆไม่ค่อยแข็งแรงสดใสเลย นะครับ นั่นหมายถึงว่าระบบรากเนี่ยโดนทำลายเนาะ นะครับ ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้วิธีนี้กันได้เนาะ ก็จะช่วยให้ต้นไม้ที่เรารักอยู่ได้อีกยาวนานนะครับ ขอบคุณที่ติดตามทั้งเพจ หรือ ไอ จี ของ Leafandfern นะครับ ขอบพระคุณนะครับ